ว่าจะเอาคันไหนเนี่ยมาเลยนะ ผมอยู่ข้างไบเทคบางนาครับอ่าโกดังจะอยู่ข้างไบเทคบางนา ถ้าเรามาเส้นบางนาเนี่ยตรงมุ่งมุ่งหน้าเข้าเข้าแยกใช่ไหมแยกสี่แยกบางนาเนี่ยก่อนถึงสี่แยกแล้วกันนะครับสุดกำแพงไบเทคเลี้ยวซ้ายก่อนถึงสี่แยกพี่มาเลยนะครับโกดังผมอยู่ข้างไบเทคนะถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามานะครับแนะนำว่าให้นัดผมล่วงหน้าก่อน ตามตัวเลขนี้นะครับนัดผมล่วงหน้าก่อนเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้เข้าทุกวันนะแต่มาแบบบางช่วงเวลาเราอาจจะไม่ตรงกันมาเย็นๆมาไลฟ์แบบเย็นๆแบบเนี้ยนะครับบางทีไม่เจอกันเดี๋ยวจะคลาดกันมากกว่านะครับเพราะว่าข้อมูลของผมเนี่ยผมทำสรุปไว้ทุกๆวันนะครับว่าคันไหนว่างคันไหนไม่ว่างจะได้ไม่ต้องไปงมกันนะ <laughs> นัดกันก่อนล่วงหน้าดีกว่าหรือว่าแอดบ้านเขียวมาครับตัวเลขนี้นะฮะเนี่ยกลุ่มอัลติสเนี่ยรอเปิดราคานะครับใครหากำลังมองหารถที่ราคา สองแสน ปลายๆนะครับเตรียมเลยนะครับเตรียมเงินจองไว้ ห้าพัน ก่อนพี่พี่เอาไปสักคันหนึ่งก่อนจองไว้คันหนึ่งแล้วผมจะคัดให้ว่าไอ้ทะเบียนไหน